นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อะทาสิเมอากาสิเม ยาติมิตาสขาจะเม เปตานังทักขินังทัชชา ปุเพกตะมนุสสรันติ ณ บัดนี้อาตมาภาพ จักได้ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนา อนุโมทนาในกุศลราศี ทักษิณานุปทานกิจ ที่ท่านเจ้าภาพพร้อมด้วยญาติมิตร ทั้งที่ใกล้ชิดและห่างไกล ได้มาร่วมบำเพ็ญให้เป็นไปณเพลาวันนี้ ดำเนินความตามพุทธานุสาสนี ที่องค์สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ดังที่ได้อัญเชิญมาเป็นนิเขปบทณเบื้องต้นว่า อาทาสิเมอากาสิเมเป็นต้นความว่า วินยูชน เมื่อมาหวนคำนึงถึงอุปการะคุณ ที่ท่านผู้มีพระคุณกระทำไว้แล้ว และเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งว่า ผู้นี้ได้ให้สิ่งนั้นแก่เรา ได้กระทำสิ่งนั้นแก่เรา และเป็นญาติมิตรสหายของเราดังนี้ แล้วพึงให้ทักษิณาทาน แก่ท่านเหล่านั้นผู้ล่วงลับไปแล้ว ไม่ควรร้องไห้เศร้าโศกคร่ำครวญ เพราะการร้องไห้เศร้าโศกและคร่ำครวญนั้น ย่อมไม่มีประโยชน์แก่ผู้ตายเลย ญาติทั้งหลายก็ดำรงอยู่อย่างนั้นดังนี้ อธิบายความว่า บรรดาคนเราที่เกิดมาในโลกนี้ ย่อมมีความเกี่ยวเนื่องกันเป็นธรรมดา จะอยู่โดยลำพังคนเดียวไม่ได้เป็นอันขาด ย่อมเกี่ยวข้องในฐานะบิดามารดา บุตรธิดาบ้าง ฐานะผัวเมียบ้าง ฐานะครูอาจารย์กับศิษย์บ้าง ดังนี้เป็นต้น สรุปความว่าเมื่อมีความสัมพันธ์กันมากเพียงใด ความรักใคร่นับถือและความจงรักภักดี ก็มีมากขึ้นเพียงนั้น ตามปกติสามัญ มนุษย์ย่อมร้องไห้คร่ำครวญเศร้าโศกเสียใจ ในเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีอันต้องจากไป องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเห็นประจักษ์แล้วว่า การร้องไห้คร่ำครวญเศร้าโศกเสียใจเหล่านั้น ไม่ยังประโยชน์อันใดกับผู้ตาย ผู้ตายจะกลับมีชีวิตขึ้นมาด้วยการนั้นก็หาไม่ได้ ดังนั้นจึงทรงแนะนำให้ทำบุญอุทิศไปให้ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทักษิณานุปทานกิจดังแสดงมา การที่ท่านเจ้าภาพได้พร้อมด้วยญาติมิตรสายโลหิตมาบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานกิจณเพราวันนี้ นับได้ว่าประพฤติถูกต้องตามจารีตของท่านผู้เป็นบัณฑิต ซึ่งได้เคยประพฤติมาแล้วในปางก่อน มีอุทาหรณ์ที่จะพึงเห็นได้เช่นพระเจ้าตีโลกวิชัย บรมจักรพรรดิผู้ทรงบำเพ็ญกุศลกัลยาณวัตรแล้ว ทรงอุทิศบุญกุศลให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายด้วยมุ่งประโยชน์สุขและสิริสวัสดิ์แก่สรรพสัตว์ทุกถ้วนหน้า ดังแสดงในคัมภีร์พุทธานุปทาน พระเจ้าติโลกวิชัยจอมภูมิบาลทรงอุทิศโดยอุทานคาถาทั้งสี่ ความว่า กุศลกรรมทั้งปวงที่เราพึงทำด้วยกายวาจา มีปรากฏอยู่ในโลกเด่นชัดแล้ว กุศลกรรมทั้งมวลควรจะนำสัตว์ไปบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เราได้อบรมสร้างสมไว้บ้างก็มีอยู่ กุศลกรรมทั้งปวงเราได้ทำไว้แล้วให้เป็นไปในเหล่าไตรทศเทพยดา ซึ่งมีอานุภาพวิบากสมบัติกล้าอาจสามารถจะให้เกิดในดาวดึงส์พิภพ สัตว์เหล่าใดซึ่งมีสัญญาอันได้นามว่ามนุษย์เทพยดามหาพรหมก็ดี สัตว์เหล่าใดที่มีสัญญาดำรงอยู่ด้วยรูปกายอย่างเดียวก็ดีผลบุญที่เราได้สร้างสมอบรมไว้แล้วทั้งหมดสิ้น ขอสัตว์ทุกหมู่เรา จงมีส่วนได้เสวยผลแห่งบุญนั้นด้วยเถิด บุญที่เราได้ทำแล้วนั้นสัตว์เหล่านั้นได้รู้แล้ว ผลบุญเราได้ให้แล้วแก่สัตว์จำพวกนั้น อันหนึ่งสัตว์จำพวกใดที่ยังไม่ได้เห็นการกุศลที่เรากระทำ ขอเราเทพเจ้าผู้ทรงเทวานุภาพศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยบอกแก่สัตว์เหล่านั้นให้รู้แล้วอนุโมทนากุศลด้วยเถิด สัตว์จำพวกใดในโลกที่ดำรงอยู่ด้วยอาหารเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงร่างกายขอสัตว์เหล่านั้นจงได้โภชนะอันอุดมประณีตเป็นที่เอิบอิ่มแห่งจิตสำเร็จด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์แห่งข้าพเจ้า ขอจงเพิ่มพูนประโยชน์โสติผลด้วยเถิดดังนี้ บัณฑิตผู้ประกอบด้วยปรีชาญาณ เมื่อมาประจวบด้วยอนิถารมณ์แล้วข่มจิต มีให้เป็นไปตามอำนาจธรรมฝ่ายต่ำ ที่จะพึงครอบงำ บำเพ็ญทานอุทิศผลแก่เปตชนตามจารีต แห่งบัณฑิตชนเช่นนี้แล้ว ได้ชื่อว่าสร้างสมความดีความชอบคือการสักการะบูชาแก่บุรพชน เพิ่มให้ซึ่งกำลังกายแก่ปฏิคาหก ผู้ได้รับบริโภคสำเร็จกำลังกายและได้แสดงญาติธรรมไว้เป็นแบบอย่างสำหรับผู้อื่นจะได้ปฏิบัติตามต่อไป อีกประการหนึ่ง เมื่อญาติเป็นต้นทำลายขันธ์ไปสู่ปรโลกแล้ว ฝ่ายญาติที่ยังมีชีวิตอยู่ บำเพ็ญกุศลอุทิศกัลปนาผล ส่งไปเปรียบประหนึ่งทำแทนเปตชนผู้หมดวิสัย ที่จะทำได้แล้วนั้น ข้อนี้เป็นกิจที่ญาติผู้อนุเคราะห์จะพึงทำด้วยกรุณาแก่ญาติของตนผู้ทำลายขันธ์สมด้วยวจนะประพันธ์ที่โบราณบัณฑิตกล่าวไว้ว่า เอวังวทันติญาตีนัง เยโหนติอนุกัมปันติเป็นต้นความว่า ญาติทั้งหลายเหล่าใด ที่มีใจโอบอ้อมอารีอนุเคราะห์ย่อมให้ทานเพื่อญาติทั้งหลายคือบริจาคข้าวและน้ำอันสะอาดอุดมดี และเป็นกัปปิยะควรแก่ปฏิคาหกจะพึงบริโภค ได้บริจาคให้ตามกาลด้วยจิตคิดอุทิศว่า อิทังเมยตินางโหตุสุขิตาโหตุยาตโย ขอทานอันนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลาย ขอญาติทั้งหลายจงถึงซึ่งความปราศจากทุกข์เถิดดังนี้ ฝ่ายเปรตที่เป็นญาติเหล่านั้นมาประชุมกันในที่ที่ญาติได้บำเพ็ญทานนั้น เมื่อข้าวและน้ำมีมากเพียงพอไม่บกพร่องแล้ว ย่อมอนุโมทนายินดีโดยเคารพแล้วมีจิตกรุณาอวยพรแก่ญาติของตนว่า จีรังชีวันตุโยนาตีเยสังเหตุละพามเส ความว่า เราได้รับความสุขเพราะญาติพวกใดช่วยเหลือเกื้อกูล ขอญาติทั้งหลายเหล่านั้นจงมีชีวิตอยู่เป็นสุขเถิดการบูชาอุทิศบุญ บุญที่ญาติทั้งหลายยังมีชีวิตอยู่ได้ทำแล้วไม่ไร้ผล ผู้อยู่ในเปรตวิสัยย่อมไม่มีอุบายหาเลี้ยงชีพได้ เพราะไม่ใช่ถิ่นที่จะทำคุณงามความดี ต้องอาศัยผลทานที่อยู่ในมนุษย์โลกทำอุทิศไปให้ เหตุนี้สมเด็จพระชินสีห์สัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่า นะหิตัตถะกสิอาทิโคระเขถะนวิชติเป็นต้นความว่า ในเปรตวิสัยนั้นย่อมไม่มีทางหาเลี้ยงชีพได้ คือไม่มีการทำนาการรับจ้างเลี้ยงโค และการค้าขายเหมือนมนุษย์โลกเลย หมู่เปรตย่อมอาศัยเลี้ยงชีพด้วยผลทาน ที่พวกญาติอุทิศส่งไปให้ดังนี้ เพราะเหตุนี้พุทธศาสนิกชน จึงนิยมพากันบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานกิจ ดังที่ท่านเจ้าภาพได้กระทำให้เป็นไปณเพลาวันนี้ เพราะเป็นอุบายที่จะนำผลให้หลังถึงสัตว์ผู้อยู่ในเปรตวิสัยได้ ดังเทศนาในพุทธภาษิตที่พระธรรม สามิสรตรัสไว้ว่า อุณเตอุทกังวุฏฐังยะถานินังปวัตติเป็นต้นความว่า น้ำตกในที่ดอนแล้วย่อมไหลไปสู่ที่ลุ่มฉันใด ห้วงน้ำทั้งหลายเมื่อเต็มด้วยน้ำที่ไหลมาจากที่สูงแล้ว ย่อมยังทะเลให้เต็มเปี่ยมได้ฉันนั้น ทานบริจาคที่บุคคลอุทิศแก่เปตชนต่อโลกนี้ย่อมสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายฉันนั้นดังนี้ เพราะฉะนั้นวีรชนผู้ห่วงใยในญาติมิตรของตนผู้วายชนไปแล้วควรให้ทักษิณาทานโดยแท้ อันการที่มาร้องไห้ล่ำไรหรือแสดงความรักอะไรด้วยเหตุอื่นๆนอกจากนี้ จะได้เป็นการตอบแทนบุญคุณของผู้ตายก็หาไม่ อันการพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ย่อมเป็นธรรมดาของสัตว์โลกทั้งมวลใครจะหลีกเลี่ยงมิได้ เมื่อมีเกิดแล้วก็ต้องมีตายเป็นของคู่กัน มีประสบแล้วก็มีพลัดพรากอันการที่จะหลีกเลี่ยงความแก่ความเจ็บความตายความวิปโยคพลัดพรากจากของรักของชอบใจนั้นไม่ได้เป็นอันขาด เพราะชาติชราพยาธิและมรณะย่อมขับต้อน รุกรนชีวิตอินทรีย์เราสัตว์ให้เข้าสู่ความดับสิ้นทุกเวลา ดังพระบาลีพุทธภาษิตว่า ยะถาทันเดนะโคปาโล คาโวปาเชติโคจรัง ดังนี้ความว่า ชราและมรณะย่อมขับต้อนชีวิตอินทรีย์ของสัตว์ทั้งหลายเข้าไปใกล้ความตายทุกเวลา ประหนึ่งโคบาลต้อนฝูงโคไปสู่ที่หากินฉะนั้นดังนี้ ผู้รู้แจ้งเห็นจริงในสภาพของสังขารย่อมไม่หวาดหวั่นต่อความแก่เจ็บตาย ย่อมบำเพ็ญกุศลอยู่เสมอมิได้ขาด ครั้นถึงคราวตายย่อมไม่ทุรนทุรายเพราะกลัวไปนรกและเพราะถือว่าการเกิดแก่เจ็บตายเป็นสภาพของสังขารสัตว์โลกจะหลีกเลี่ยงหามิได้มีในดังแสดงมา เทศนาวสานีในที่สุดแห่งพระเทศนาขออำนาจบุญกุศลราศีทักษิณานุปทานกิจอันเป็นส่วนสุจริตหาโทษมิได้ที่ท่านเจ้าภาพพร้อมด้วยญาติมิตรบุตรธิดาบริวารชน ได้บำเพ็ญตั้งแต่ต้นเป็นลำดับมาจนถึงบัดนี้ จงบันดาลให้ท่านผู้วายชนไปแล้วได้ประสบสิริสวัสดิ์อิทธวิบูลย์มนูญผล สมความมุ่งมาดของท่านเจ้าภาพจงทุกประการ รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา พอสมควรแก่เวลา จึงขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้